ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็วันนี้เนี่ยอยู่กับผมกับ James Sense เองนะครับก็วันนี้เนี่ยเกม Tom and Jerry Chase อีกครั้งนึงครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเพื่อนๆเนี่ยเล่นราชาเจอรี่ครับโอเคจะเป็นยังไงเนี่ยเราไปดูในตัวเกมนะครับ อ่ะเข้ามาสู่ในตัวเกมแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยทีมของเราเนี่ยก็มีเจอรี่อยู่สามตัวแล้วก็มีทัฟฟี่ตัวหนึ่งด้วยนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปก่อนนะครับไปหาชีสเนาะ โอเคมาออกมาครับโอเคโชคดีครับออกมาไม่เจอเจ้าแมวนะ เออแมวเนี่ยจะเป็นทอมธรรมดานี่ครับน่าจะเล่นง่ายอยู่ โอเคเอ้ย ตกใจเอ้ยก้อน อี พี ครับเดี๋ยวเก็บก้อน อี พี ไปก่อนคือเจ้าตัวนี้นะครับมีความสามารถที่ค่อนข้างจะดีก็คือการช่วยเพื่อนลงจากจรวดแล้วเนี่ยเพื่อนจะสามารถวิ่งได้เร็วขึ้นนะครับก็เป็นหนูตัวหนึ่งที่สามารถนำมาช่วยเพื่อนได้ดีครับและก็สามารถผลักชีสได้ดีด้วยนะถ้าเพื่อนเนี่ยเราติดสถานะมือนะครับแต่ว่าผมเนี่ยจะเล่นมาในการช่วยเพื่อนมากกว่านะครับ เดี๋ยวไปเล่นเป็นตำแหน่งช่วยเพื่อนนะ โอเคเดี๋ยววิ่งไปดูนะครับว่าชีสเนี่ยมีทางไหนอีก เป็นตัวเปิดแมปไปด้วยเลยเนาะ ทางนี้มีไหมเนี่ย โอเคครับมีชีสอีกหนึ่งก้อนนะ โอเคได้ละเห็นชีสทั้งหมดสามก้อนแล้วนะครับตอนนี้ อ่ะโอเคถือว่าทำได้ดีครับเดี๋ยวเราจะเรียกห้องที่ออกมาเนี่ยก็คือห้องครัวนะครับเพราะว่าห้องครัวนี่ก็มีชีสอยู่ดีไหมวะโอเคห้องครัวนั่นแหละนะครับ ไป ได้ อี พี มาด้วยนะครับเราจะอัพเป็นทางด้านของ เอ่อ อันนี้ก่อนละกันนะครับอัพสถานะไรเทียมทานให้เพื่อนๆได้ด้วย เอาเป็นห้องไหนเดีย เอ่อ ห้องครัวนะครับ แล้วก็เอา โล่นะครับโล่ไร้เทียมทานมาแต่ว่าถ้าโล่มันเนี่ยมันจะสามารถกันได้เพียงครั้งเดียวนะครับครั้งแรกเนี่ยจะกันได้เพียงครั้งเดียวและความเร็วของเราเนี่ยก็จะลดลงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะเป็นเลเวลสองนะครับสำหรับโล่นะอ่ะทีนี้เนี่ยเราก็จะเอ่อไม่ลดความเร็วแล้วนะครับ อ่ะขอกินอันนี้ก่อน ขอกินก่อน กินเพื่อความเร็วในการกระโดดนะครับน่าจะต้องไปจุกโอเคเดี๋ยวเราจะไปช่วยทัฟฟี่นะครับ หนูราชาเจอรี่เนี่ยเอ่อมีราคาอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าทองนะครับถือว่าแพงนะแต่ว่าคุณสมบัติของมันเนี่ยก็คือการช่วยทีมเน้นๆเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลงไปดันชีสก้อนล่างเนาะ อยู่ตรงห้องอเนกประสงค์นะครับเดี๋ยวมุดตรงนี้ไป ตอนนี้เนี่ยผมเอ่อใส่บัตรไอ้นี่มาด้วยนะ เอ้ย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  กันได้ทีหนึ่งนะครับอันนี้ผมให้ดูนะสามารถกันได้ทีหนึ่งนี่เห็นไหมกันได้ทีหนึ่งแล้วก็ใช้อันติเนี่ยสามารถสถานะเทียมทานได้นี่ครับถ้ามีเพื่อนอยู่เราก็สามารถทำให้เพื่อนได้ด้วยนะเดี๋ยวเก็บของไปปามันก่อน เอ้ยผมถือของอยู่นี่หว่านึกว่าผมอีกตัวหนึ่ง เออแล้วก็น้ำแข็งปาไปอีกทีนึงครับโอเคแมวแข็งแล้วนะครับเราจะไปดันชีสนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีใครโดนจับนะถ้าโดนจับแล้วเนี่ยเอ้ยเดี๋ยว passive มาก่อน passive ของเราเนี่ยถ้าเป็นเลเวลสองเนี่ยสามารถช่วยเพื่อนลงจากที่สูงได้ด้วยแล้วก็มันจะทำให้เกิดความเร็วด้วยนะครับ เดี๋ยวเพิ่มโล่นะครับปึ๊บเห็นไหมไล่โล่เร็วมากนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องรอเวลาอะไรเลยนะ ไล่เร็วมาก อ๋อแต่ก็ระยะเวลาก็โอ้ย ไม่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  โอเค เดี๋ยวเราไปดีกว่านะครับเราจะไม่เอ้ยเพื่อน โอ้โหเรียบร้อยไหมเนี่ย อืม เลี่ยงว่าเพื่อนนะครับอันนี้เป็น จังหวะที่โคตรเฟลอุ้ยสถานะเต็มทาน โอเคครับเพื่อนก็ได้สถานะด้วยนะถึงนายจะทำเราเราก็ไม่ทำนายนะ ไปเดี๋ยวเราไปทางนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวเราต้องไปหาอะไรกินด้วยเนี่ย โอเคไปก่อน ก็ตอนนี้เนี่ยผมใช้บัตรความรู้ของเอ่อเกรด C อยู่นะครับถึงมันจะไม่เป็นบัตรความรู้ที่ดีมากแต่ว่ามีไว้ใส่ก็ถือว่าดีครับพยายามสุ่มกันไปเยอะนะครับมีโอกาสได้ S ด้วยนะ โอเคแมวมาแล้วเดี๋ยวเรารับเพื่อนไปก่อนนะครับมาเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราทวงให้ นายไม่ถอยไปนะเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย บัฟโล่ไปก่อนครับ จับมารอเวลาระเบิดแล้วเราก็จะปาไปนะครับ อืม อุ้ยไม่ได้ อัพอันนี้มาก่อนครับเพื่อช่วยเพื่อนแล้วเราเนี่ยก็จะได้ด้วยนะครับเดี๋ยวหาของก่อน เราต้องไปช่วยเพื่อนครับ ต้องช่วยเพื่อนบัฟโล่ไปทีนึงครับ แล้วก็ แล้วก็ช่วยเพื่อนครับ บัฟโล่เสร็จแล้วก็ช่วยเพื่อนเนี่ย ชึบแล้วก็บัฟโล่ไปทีนึงครับ นี่ไงหนีแมวได้ดีครับ หลบก่อน ใจเย็น เอ้ย ตามผมใช่ไหม ใช่ป่าวะ เอ้ยตามจริงๆด้วยไม่น่าหยุดดูเลยฮะ โอเค วิ่งไปแล้วก็จะอัพเป็นบัฟโล่นะครับจะได้ถ้าใช้โล่เนี่ยจะได้ความเร็วเพิ่ม โอเค ถือว่าดีครับเรายังไม่ได้ไปช่วยเพื่อนเลยนะถ้าช่วยเพื่อนเนี่ยจะได้แสดงความสามารถทางด้านการทำให้เพื่อนเนี่ยวิ่งไวและเราก็จะไวด้วยนะครับไอ้ผมช่วยไปรอบหนึ่งละ ตอนนี้เนี่ยก็กำแพงเนี่ยก็เปิดแล้วที่เรียบร้อยเดี๋ยวผมก็จะรีบไป ทางที่เขาเฮ้ยค้อน โอ้โหเราเอาไม่ได้นะต้องเป็นแมวเท่านั้น แต่แมวตัวนี้รู้สึกเหมือนจะไม่ค่อยทำอะไรเลย บัฟโล่ไปก่อนทีนึงครับ แล้วก็บัฟโล่ให้เพื่อนไปด้วยครับ อ่ะกินชีสไปด้วยนะครับเพื่อไม่ให้แมวได้กิน แมวไม่ทำอะไร แมวไม่ทำอะไรจริงๆอ่ะตีเลยอ่ะ ชึบ เอาอะไรไปดีนะ โอ้ยกล่อง โอ้ยตกตกไกลตกไกลตกไกล เอ้ยเพื่อน โอเคเพื่อนเอ่อฮิวตัวเองไปแล้วครับ โล่โล่ที่ช่วยเพื่อนเนี่ยก็ใช้เวลา cooldown ค่อนข้างนานนะแต่ว่าผมเนี่ยอัพไปหนึ่งไงมันเลยน่าจะ cooldown นาน มันจับเพื่อนไปแล้วอ่ะ เราจะไปช่วยไหม เดี๋ยวจะทำลายกำแพงเหลือสามนาทีเอง โอเค cooldown อีกแล้วครับ เพื่อนน่าจะไปช่วยกันเองอ่ะ มันไม่มีใครมาดันนะนะ ผมต้องดันเอ้ยเดี๋ยวผมไป buff โล่ให้เพื่อนดีกว่า buff โล่ โอ้โหเพื่อนได้โล่ตัวเดียวครับ ตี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  buff โล่ไปทีนึงครับ โอ้โหลงไกลแท้ ผมเก็บของไม่ได้เลยแถวนี้ไม่มีของเลยแย่เลยเนี่ยครับประตูมาเปิดตรงนี้โอ้ Cooldown อีกแล้วครับ จะพังแล้วนะประตูจะพังแล้วเราวิ่งออกได้สองคนแล้วก็ถือว่าเราชนะนะครับตอนนี้เนี่ยแมวไม่สามารถกำจัดเราได้สักตัวเลยนะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ โอเคกำแพงเปิดแล้วครับ ก็ชนะแล้วนะครับอย่างนี้ จะไปเลยดีไหมโอเค ชนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่เล่นง่ายนะครับโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาสรุป skill ให้เพื่อนๆเนี่ยฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ในเกมเนี่ยอาจจะพูดไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ก็คะแนน เอ็ม วี พี ก็เป็นของผมใช่ไหม สองพันหนึ่ง โอเคคะแนน เอ็ม วี พี เป็นของผมนะครับแต่ว่าได้ เอ็ม วี พี ของ เอส เอส บวกเท่านั้นนะครับ แมวรู้สึกเล่นไม่ค่อยเป็นนะ โอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่ห้องโถงแล้วก็ไปอ่าน skill ของมันนะครับคือผมเนี่ยก็ลองอ่านไปแล้วแหละแต่อาจจะสรุปให้เพื่อนๆเนี่ยฟังผิดพลาดไปหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลองดูครับคือถ้าใครที่จะซื้อเนี่ยก็ ควรจะเล่นกันเป็นทีมมากกว่านะครับก็คือมันเป็นตัวช่วยทีมอ่ะถ้าเราต้องมาดันชีตเนี่ยคือมันจะเล่นยากหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูโล่ศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะครับที่ผมใช้เมื่อกี้คือมันไม่จำเป็นต้องไล่นะ โล่แห่งศักดิ์สิทธิ์ สามารถต่อต้านความเสียหายได้หนึ่งครั้งนะครับเมื่ออยู่ในสภาพนี้เนี่ยจะสามารถทำให้เราเนี่ยลดความเร็วลงนะครับก็คือถ้าเราอัพเป็นเลเวลสองเนี่ยจะไม่ลดความเร็วนะครับถ้าอัพเป็นเลเวลสามแล้วเนี่ยก็จะสามารถรับความเสียหายได้อีกหนึ่งครั้งอ๋อเมื่อกี้ผมบอกข้อมูลผิดไปนะครับก็คือถ้าเป็นเลเวลสามเนี่ยเราสามารถบล็อกได้ถึงสองครั้งเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเลเวลหนึ่งเนี่ยถ้าเราใช้มาปุ๊บบล็อกได้ครั้งหนึ่งแล้วก็จะลดความเร็วของเราแต่ถ้าเป็นเลเวลสองเนี่ยจะบล็อกได้ครั้งหนึ่งแล้วก็จะไม่ลดความเร็วของเรานะครับ อ่ะส่วน passive ของเรานะครับก็คือถ้าเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดของเราเนี่ยอยู่ในสถานะแข็งแรงจะทำให้ความเร็วในการผลักชีสของเราเนี่ยเร็วขึ้นด้วยนะครับก็คือถ้าเพื่อนของเราเนี่ยไม่มีตัวไหนมึนหรือว่าอ่อนแรงเลยนะครับก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยดันชีสได้เร็วครับก็เป็นตัวหนึ่งที่สามารถดันชีสได้ดี ส่วนเลเวลที่สองนะครับเพิ่มความเร็วในการช่วยเหลือเพื่อนจาก จรวดนะครับก็ ผมใส่บัตรอันนี้ไปด้วยนะเนี่ย เอ่อบัตรอันนี้นะครับเพิ่มความเร็วการรักษาและช่วยเหลือนะครับก็คือสามารถช่วยเพื่อนออกจากออกจากจรวดได้เร็วขึ้นอีกนะครับ เป็นไงก็ควรจะใส่ไว้นะครับถ้าใครมีบัตรของ C ก็ใส่ไปเลยถ้ามีบัตรของ B ของ A นะครับก็ใส่ไปเลยนะครับ อ่ะแล้วถ้าเป็นเลเวลสามนะครับเมื่อช่วยเพื่อนลงจากจรวดได้แล้วนะครับความเร็วเคลื่อนที่ของทั้งสองคนเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับก็คือของเราของเพื่อนเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นชั่วขณะนะครับ อ่ะส่วน ulti ของมันนะครับที่ผมเนี่ยบอกว่ามันสามารถช่วยเพื่อนได้ก็คือทำให้เพื่อนร่วมทีมที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยรับผลไร้เทียมทานไปนะครับก็คือสามารถสร้างโล่ป้องกันได้นั่นเองนะครับ ส่วนเลเวลสองนะครับขยายขอบเขตของผล skill นะครับเลเวลสามครับเพิ่มระยะเวลาการใช้ผลลัพธ์ไร้เทียมทานให้นานขึ้นครับก็ cooldown เนี่ยไม่ลดลงเลยนะครับก็คือสี่สิบห้าวินาทีไม่ลดลงเลย นะครับส่วนโล่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยลดลงนะครับเหลือเพียงสิบแปดวิเท่านั้นนะครับจากเลเวลแรกสามสิบวิก็เหมือนกับลดลงไปเกือบครึ่งเลยนะส่วนคุณสมบัตินะครับก็เป็นความช่วยเหลือจากทีมนั่นเองอ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และปุ่มครับเอ่อ subscribe ช่องผมด้วยนะครับไว้เจอกันในคลิปใหม่